สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงในคลิปคิดว่าดี อี พี นี้เนี่ยจะมารีวิวตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ บางทีเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ในห้องน้ำไปนานๆ มันก็เกิดการชำรุดเสียหาย ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปซื้อ ตัวอุปกรณ์สายฉีดชำระเนี่ยที่โฮมโปรหรือว่าที่ร้านที่เขาขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ห้องน้ำพวกนี้เอามาเปลี่ยนได้นะคะ แต่อันนี้มิวไปซื้อมาที่โฮมโปรนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราชอบของยี่ห้อ American Standard อยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า ตัวนี้มันใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ระบบมันเป็นแบบไหน อันนี้คือรุ่นใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสาม ของ American Standard นะคะ รูปลักษณ์มันก็จะเป็นแบบไม่เคยเห็นเนาะ มันเป็นลักษณะของตัวสายฉีดชำระที่เป็นแบบกดนะคะ หัวกด ระบบมันจะมีด้วยกันสองระบบสำหรับการฉีดชำระแบบอ่อนนุ่ม แล้วก็การฉีด ล้างแบบ แบบเจ็ตสเปรย์นะคะ ซึ่งให้ความรุนแรงของน้ำโดยการถอดหัว เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ย ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามสี เป็นสีสีดำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้อันนี้สีคือ ตัว ตัวตรงตำแหน่งนี้เป็นสีดำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเคลือบโครเมียมใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสีขาวล้วนนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นสีโครเมียมเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะ ราคาของ American Standard ตัวนี้สายชำระเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้ามีส่วนลดหรือบัตรอะไรเงี้ยก็สามารถลดได้ ทีนี้มิวเช็คทางออนไลน์แล้วนะคะ ก็ราคาใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสายที่เขาให้มาด้วยนะคะเพื่อนๆ สายนี้เป็น สายอลูมิเนียมนะคะ ของแท้เลยก็จะมีทั้งหมดสองหัว คือเราเป็นผู้หญิงก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ นอกจากว่าอุปกรณ์ ตรงนั้นเนี่ย เขาจะไขไว้แน่นอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึง แล้วก็ให้ตัวนี้มาด้วยนะคะสำหรับแขวน แขวนนะคะ ให้ตัวนี้มา แต่มิวอาจจะไม่ได้ติดตัวนี้หรอกนะ เพราะว่าอาจจะใช้ของของอันเก่าค่ะ นี้เรามาดูตัว เขาก็ใส่แพ็กเกจกระบอกมาให้อย่างดีนะทุกคน รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะมิวเลือกเป็นสีตรงนี้เป็นสีขาว แล้วก็ชุบโครเมียมเป็นสีอย่างนี้นะคะ ตัวกดตรงนี้ค่ะ มันก็จะกดได้ กดให้น้ำออก นะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นสองระบบยังไงก็คือเขาบอกว่าหมุนตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ อันนี้ใช้สำหรับการชำระล้างที่แบบทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเจ็ตสเปรย์ให้แรงๆนะคะ เขาก็จะมี ตัวปุ่มตรงนี้ให้น้ำออก แล้วตรงนี้เรายังสามารถนำผ้ามาเช็ดถูทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ เวลาที่มันมีพวกคราบตะไคร่หรือตะกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเนี้ยเราก็สามารถทำความสะอาดได้ อันนี้เป็นรูปแบบของทรงโมเดิร์นนะคะ ปกติเราจะเห็นสายชำระแบบอ่าเป็นหัวโครมหัวแบบ ธรรมดาที่มีง้างบ้างแล้วก็กดบ้างใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราใช้วิธีการกดนะคะ เดี๋ยวมิวจะไปลองประกอบแล้วก็ต่อให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือการใช้งาน อ๋อสายมีสองด้านนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่า off ปิด on เปิดอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้เราก็หมุนตามเกียร์ได้เลย
เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ทำการหมุน stop valve นะคะของสายฉีดตัวเก่าเนี่ยออก ก็คือ หยุดการไหลของน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งตัวชุดสายฉีดใหม่ๆนะคะ
น้ำมันก็จะไม่ไหลนะคะ ไอ้ตัวนี้อันเก่ามันเสียทุกคน เราจะใช้ตัวนี้ช่วยนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ใช้อันเดิมนะคะที่เสียไม่เป็นไรนะคะ ใช้อันเดิมได้ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อต่อสายกันเลยนะคะ ไขให้มันยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ ต่อเสร็จเราก็คืนวาล์วน้ำเหมือนเดิมทุกคน นะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่าใช้ยังไง นี่นะคะระบบน้ำก็จะไหลแบบนี้นะคะทุกคนก็ล้างทำความสะอาดไปด้วยเลย นะคะแค่กดแล้วน้ำมันก็จะออกแบบนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนโหมดกันนะคะ เอาออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้สำหรับคือการถอดโหมดนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นเจ็ตสเปรย์แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็เอามาใส่เหมือนเดิม นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ลองไปติดตั้งดูนะ สำหรับสาวๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลย สามารถเอามาเปลี่ยนได้ เนี่ยนะคะ รุ่นนี้ American Standard เจ็ดร้อยกว่าบาท สั่งออนไลน์ก็ได้ หรือไปซื้อที่ Home Pro หรือหลายๆที่ที่เขามีขายนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสาวๆได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ